คือ คือหลายๆท่านเนี่ยเวลาพูดถึง entrance ใครไม่ติดก็จะต้องแสดงความเสียใจด้วย ผมไม่รู้สึกเสียใจนะ ผมรู้สึกว่า ทุกๆอย่างในในชีวิตของเราคือการเรียนรู้ใช่ไหมฮะ entrance เองเนี่ย มันคือการสอบวัดผลชนิดหนึ่งนะฮะเป็นเป็นเทสนะเป็นการสอบ การสอบเนี่ยในชีวิตของผมผมผมเชื่ออย่างนี้นะ ว่าการสอบเป็นเป็นเหมือนบท บทเรียนหนึ่งในชีวิตของเราเพื่อที่จะให้เรารู้ว่า เรามีความรู้หรือความสามารถในด้านนั้นเพียงพอหรือยัง นะฮะ หากยังไม่พอไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราจะล้มเหลว หรือ จะอับจนหนทางตกอับ นะครับผมอย่างไร <coughs> ความจริงไม่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับผมมันเพียงแค่ว่าเรารู้แค่ว่าเรายังรู้ไม่มากพอ นะครับผมหรืออาจจะรู้มากพอแต่ไม่ได้รู้ตรงกับที่เขาอยากอยากให้เรารู้นะครับผมบางอย่างเราอาจจะรู้มากกว่าก็ได้นะครับถ้าถามอาจารย์มหาวิทยาลัยเรื่องเรื่องของเอ่อ Girl Generation หรือนักร้องเกาหลีคุณอาจจะรู้มากกว่าก็ได้จริงไหมครับตรงนี้ ก็นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่ไม่ไม่ประสีประสาไม่มีความรู้หรือวิชาใดๆ คุณอาจจะมีความรู้ด้านใดด้านหนึ่ง เพียงแต่ไม่ได้ดึงมันออกมาในระบบของมหาวิทยาลัยทั่วไป นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ entrance ไม่ติดก็ ช่างมันเถอะฮะ ยังมีโอกาสอีกยังมี เวลาวิธีหรือมีช่องทาง นะครับผมมี อะไรอีกมากมายให้เรา ได้เดินนะครับผม การเข้าเรียนเนี่ย นะครับ นอกเหนือจากความรู้แล้วมันเป็นมันเป็นในแง่ของเรื่องของทางสังคมด้วยในปัจจุบันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะผมว่า หลีกเลี่ยงไม่ได้คือว่า เราเป็นสัตว์สังคมชนิดหนึ่งนะเป็นมนุษย์นะฮะพอเป็นมนุษย์ปุ๊บเราต้องต้องมีการเปรียบเทียบกับระบบในสังคม มีการสร้างมาตรฐานขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่า ผู้ใดเป็นผู้ที่เหมาะสมกับการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ที่ที่มีการแข่งขันกันเพื่อที่จะให้คนได้ได้มากกว่า มีความสุขมากกว่าในชีวิตซึ่งผมไม่แน่ใจว่าความสุขตรงนี้คืออะไรนะฮะ แต่ อย่างอย่างว่าครับก็คือ เราสร้างมาตรฐานเหล่านั้นขึ้นมานะฮะปัจจัยร้อยร้อยแปดพันเก้า การศึกษาหรือใบปริญญาในบางครั้งก็นอกจากความรู้ที่เราจะนำไปใช้ ต่อๆไปก็ยังมีเรื่องของเอ่อ เกียรติภูมิของตนนะในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่เราจะสามารถนำไป ใช้ในการ อวดอ้างสรรพคุณ นะใช้คำว่าอวดอ้างอาจจะแรงเกินไปใช้คำว่าเป็นการเอ่อ เป็นการรองรับรองแล้วกันรับรองว่าเราเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆนะครับ ดังนั้นสังคมปัจจุบันนี้มองหาในตัวใบปริญญาเนี่ยเป็นเป็นที่ตั้งเป็นที่หลัก นะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่ามันพลาดไปเนี่ยมันก็มันก็มีผลเสียมันก็มีผลเสียในเรื่องของทางสังคมนอกเหนือจากความรู้ที่เราจะจะสูญเสียไปจากการได้เรียนวิชาเป็นหนึ่งปีนะฮะแล้วชีวิตหนึ่งปีนี่ผม ในในวัยรุ่นนี่ผมเชื่อว่าเราเราจะสูญเสียอะไรไป มากมายเลยทีเดียว นะครับผมมากมายนะ ถ้าคุณไม่ได้หาเวลานั้นไปทำสิ่งอื่นๆที่มันที่มันสร้างสรรค์ยิ่งกว่า นะครับ อย่างเช่นเพื่อนผมนี่ผมเพิ่งไปกระบี่มาเพื่อนผมเป็นชาวนอร์เวย์มาถ่ายหนังกัน ที่กระบี่ แล้วก็ ผมจำได้ว่าเพื่อนผมทุกคนที่อยู่ในกองนั้นเนี่ยทั้งโปรดิวเซอร์ทั้ง ช่างภาพทั้งสองท่านที่มาถ่ายแล้วก็มี production designer เป็นคนออกแบบงานสร้างทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ต่อปริญญาตรีเลยก่อนหน้านี้ เขาจะใช้เวลาหยุดพักสักปีสองปีฝรั่งเรียกว่า year off ในการที่จะไปหา ชีวิตนะครับ ไปหาชีวิตไปค้นพบตัวเองไปทำสิ่งต่างๆมากมายไปลองทำงานทำนู่นทำนี่ดูงานกรรมกรกรรมกรเนี่ยแหละครับผม ฝรั่งก็มีกรรมกรเหมือนกันนะฮะอย่าอย่าคิดว่าเมืองไทยเป็นประเทศเดียวที่ ที่ที่มีงานประเภทนั้นอยู่ แล้วก็เขาพอเขาได้ค้นพบตัวเองปุ๊บเขาคิดว่าทางนี้แหละที่ฉันอยากเรียนเขาถึงจะเริ่มที่จะศึกษาอย่างสิ่งนั้นอย่างจริงจัง แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะปัจจุบันก็ก็ไปฮอลลีวูดกันแล้วนะฮะก็ ก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยแต่นั่นก็เป็นเป็นหนทางหนึ่งนะ ที่ ที่ผมคิดว่า ว่าเราสามารถที่จะไปได้นะครับผม ก็เพราะฉะนั้นการซิ่วนี่มันก็แล้วแต่คนนะนะคนทุกคนก็มีโอกาส นะครับที่จะได้ดีเหมือนกันหมดแต่อยู่ที่ว่าเราจะ เราจะพยายามมากน้อยแค่ไหนปัจจัยภายนอก มันอาจจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญของชีวิตเราที่มันมาคอยตบให้เราไปในทางใดทางหนึ่งของชีวิต แต่อย่างน้อย ต้องอย่าลืมนะอย่าอย่าลืมนะครับว่าเรายังมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย คือพลังที่เราที่เราทุกๆคน ยัง สามารถนำไปใช้ในการที่จะทำให้เรามีความสุขแล้วก็พัฒนาตัวเองไปสู่ก้าวต่อไปของชีวิตได้ นะฮะ